ผลกรรมของสีกาผู้ล่อลวงพระ ตายแล้วต้องเจออะไร สีกา ผู้หญิงธรรมดา แต่หากมีเจตนาล่อลวงให้พระผิดศีล แม้ไม่ฆ่าใคร ก็ถือว่าทำลายธรรม และผลกรรม รุนแรงกว่าที่คุณคิด ตามพุทธบัญญัติ พระภิกษุถือศีล 227 ข้อ ศีลข้อที่สำคัญที่สุด คือปาราชิกข้อที่ 1 ห้ามเสพเมถุน หากพระล่วงละเมิดข้อนี้จะต้องสึกทันที ถือว่าขาดจากความเป็นสงฆ์โดยสิ้นเชิง แต่หากผู้หญิงคนหนึ่งเข้าใกล้พระด้วยความตั้งใจ ด้วยเจตนาล่อลวง ยั่วยวน หรือมีเพศสัมพันธ์กับพระ เธอไม่ได้ผิดเฉพาะทางโลก แต่ผิดทางธรรมอย่างร้ายแรง ในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ผู้หญิงที่ทำให้พระต้องอาบัติปาราชิก หลังตายจะตกนรกขุมโลหะคุมภีนรก หรือหากมีเจตนาแรงมาก อาจลงอเวจีมหานรก โลหะคุมภีนรก คือขุมที่ร่างของวิญญาณจะถูกจับโยนลงในหม้อเหล็กขนาดยักษ์ที่เดือดปุด ร่างกายจะสุกไหม้ เนื้อหลุดเป็นชิ้น กลับคืนสภาพ และถูกต้มซ้ำ ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงกรีดร้องของวิญญาณอื่นๆ ดังระงมไม่ขาดสาย และแต่ละวิญญาณจะถูกหลอกหลอนด้วยภาพของพระที่ตนเคยทำให้เสื่อม ราวกับถูกจิตกรรมตามสนอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อเวจีมหานรก ถ้าสีกาผู้นั้นทำให้พระหลายรูปเสื่อม หรือเป็นเหตุให้ชาวบ้านจำนวนมากหมดศรัทธาในพระศาสนา จะต้องตกสู่อเวจีมหานรก ขุมลึกที่สุด ไม่มีช่วงพัก ไม่มีช่วงหายใจ ถูกทรมานตลอดหนึ่งกัป ไฟนรกลุกโชนทั้งร่าง หอกเหล็กทะลุร่าง วิญญาณถูกฉีกซ้ำ แล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อถูกทรมานอีกครั้ง ไม่มีการให้อภัย จนกว่าจะหมดกรรม พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า กรรมที่ทำลายพระศาสนา คือกรรมที่แม้แต่เทพก็ยังไม่อยากมอง เพราะมันไม่ใช่แค่พลาด แต่มันคือการทำลายศรัทธาอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ทั้งโลก หากคุณเชื่อในกรรม หากคุณศรัทธาในพระพุทธศาสนา อย่าเป็นผู้ก่อให้พระต้องผิด เพราะแม้พระจะชดใช้ได้ด้วยการสึก แต่คุณอาจจะต้องชดใช้ด้วยไฟนรกทั้งเป็น ตลอดกัปกัลป์